นี่นะคะลาซานญ่าของเปิ้ลค่ะ ก็ประมาณ 5-6 ชั้นนะ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เนยละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะใส่เนื้อลงไป browning นะคะ เปิ้ลเอาเนื้อมา browning ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาหอม ผัดแค่พอสุกนะคะ พอเนื้อเริ่มสุกหอมดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่ไก่สับค่ะ แล้วเปิ้ลจะปรุงรสแค่เกลือกับพริกไทยนะคะ อาจจะมีออริกาโน่นิดนึงนะคะ เปิ้ล browning เนื้อเสร็จแล้วนะคะ แค่พอสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะผัดหอมใหญ่ค่ะ ผัดหอมใหญ่ให้สุกนะคะ พอหอมใหญ่สุกใสสีสวยแล้วนะคะ เปิ้ลใส่แครอทลงไปผัดค่ะ ผัดให้แครอทพอสุกนะคะ เมื่อแครอทสุกแล้วนะคะ เปิ้ลใส่มะเขือเทศปั่นค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อทุกอย่างพอสุกแล้วนะคะ เปิ้ลใส่เนื้อที่เรา browning แล้วนะคะ ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดทุกอย่างแค่พอสุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอบอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีนะคะ ผัดแค่พอสุกพอนะคะ อย่าผัดจนสุกมากนะคะ พิมพ์ที่เราจะใช้นะคะ ทาเนยให้ทั่วเลยค่ะ เปิ้ลจะตัดแผ่นลาซานญ่าครึ่งหนึ่งนะคะ จริงๆเนี่ยเขาวางแบบนี้ พิมพ์เปิ้ลมันก็วางได้นะ 6 3 แผ่นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอดีอ่ะเปิ้ลอ่ะจะทำเป็น 6 เสิร์ฟนะคะ ก็เลยตัดครึ่งมาวางเพื่อที่เวลาเราตัดลาซานญ่าเนี่ยมันจะได้ตัดง่ายกว่าเดิมนะคะ เราจะมาทำ Béchamel sauce นะคะ เปิ้ลผัดเนยให้ละลายดีนะคะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ เมื่อเนยกับแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่นมค่ะ ตอนนี้นะคะซอสก็ข้นเล็กน้อยแล้วนะคะ แค่ไหนใช้ได้เดี๋ยวเปิ้ลจะทำให้ดูนะคะ เอานิ้วปาดค่ะแบบนี้ แล้วตะแคงขึ้น ซอสด้านบนไม่ไหลลงมารวมกับด้านล่างนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ พิมพ์นะคะเปิ้ลทาเนยเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เปิ้ลก็วางแผ่นลาซานญ่าไปนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะตักซอสเนื้อนะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ เมื่อเราราดเนื้อซอสลาซานญ่าทั่วแล้วนะคะ เราก็ราด Béchamel sauce ค่ะ ราดบางๆ บ้านเปิ้ลเขาทานกันแบบใสๆนิดนึงนะคะ ก็ใส่ซอสลงไปนะคะ คือเหตุผลที่เราไม่ต้องต้มเส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นเขาจะไปอบ แล้วเขาก็จะดูดตัวซอสในเตาอบนะคะเปิ้ลวอร์มเตาอบไว้ที่ 200 องศาแล้วนะคะ ไฟบนล่างนะคะ เราจะวางถาดชั้นกลางนะคะ เตรียมฟอยล์เอาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ปิดด้านหน้านะคะ หลังจากเราราด Béchamel sauce แล้วนะคะ ชีสนะคะ เปิ้ลใช้มอสซาเรลล่าผสมกับพาร์เมซานนะคะ ในนี้คือผสมแล้ว โรยค่ะให้ทั่วๆ บางๆค่ะ นั้นนะคะเราก็วางแผ่นลาซานญ่าค่ะ เป็นอีกชั้นหนึ่งค่ะ นะคะเปิ้ลหักแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้เป็น portion นะคะ เวลาเปิ้ลตัดเสิร์ฟเนี่ยมันก็จะได้ 6 เสิร์ฟพอดี เราก็ไม่ต้องตัดอะไรเยอะ เรียบร้อยนะคะ ชั้นที่ 2 เราก็ใส่ตัว ซอสลาซานญ่าค่ะ เมื่อเราใส่ซอสเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ราด Béchamel sauce ค่ะ อีกชั้นหนึ่งทำแบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จะทำสัก 4-5 ชั้นกำลังดีนะคะราดซอสให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็โรยชีสค่ะ อันนี้คือชั้นที่2ของเปิ้ลตอนนี้นะคะเปิ้ลก็เรียงจนเต็มแล้วนะคะ บนสุดนะคะเปิ้ลจะโรยชีสแบบจุกๆเลยนะคะ เมื่อโรยชีสเสร็จแล้วนะคะเปิ้ลคลุมด้วยฟอยล์นะคะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ 200 องศานะคะ 30 นาทีค่ะ ถึง 35 นาทีค่ะ เมื่ออบใกล้ครบเวลานะคะ เหลือสัก6 นาทีประมาณนี้นะคะ เปิ้ลจะเปิด ฟอยล์ค่ะ ให้ชีสด้านบนเขาเกรียมนะคะ ลาซานญ่าของเปิ้ลนะคะ สุกเดือดออกมาจากเตานะคะ น่ากินมากๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลาซานญ่าของเปิ้ลนะคะ ตัดเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ